ออกมาเลยพี่น้อง นี่ โหใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ประมาณแปดขีดได้พี่น้องเลย ครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆครับ ก็มาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องกับพานนุครับผม ทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับวันนี้ก็จะพา พี่น้องมาดูเบ็ดปลาไหลครับผมมาใส่เบ็ดปลาไหลไว้พอดีไม่ได้ถ่ายครับพี่น้อง ครับผมเพราะว่ารีบมาใส่ใส่ไว้ สี่ห้าขั้นใส่ไว้ห้าขั้นครับผมเพราะว่ารีบไปช่วยเขาเก็บเขาครับ มาใส่ไว้ห้าขั้นแล้วก็ไปช่วยเขาเก็บเขา ครับผม แล้วก็เดี๋ยว จะพาพี่น้องมา ดูมายามเบ็ดครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม ว่าจะพอมีได้รุ่นได้ตัวไป พัดเพชรไหม ครับผม ไป ไปลุ้นไปดูกันเลยครับ ก็มาใส่ไว้บอนกลางถุงนี่ครับกลางนา ครับผมนี่ บอก็น้ำมันเพิ่งลดครับก็หารูยากนิดนึงครับแต่ว่าก็ นึกอยากพัดเพชรก็เลยมาหาใส่ครับ มาลุ้นกันเลยครับ ขั้นแรก อืมเหมือนจะกินนะพี่น้อง นี่ เหมือนจะกินครับ สายเลื่อนหน่อยหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ มาลุ้นกัน ว่าจะกินไหม ไม่แน่ครับเพราะว่าอันนี้รูเหมือนรูหนามันไหลๆนะครับ หรือยังไง หรือไม่หรือไม่กิน หรือยังไง โอ้กินพี่น้อง โอ้น่าจะตัวงามมั้งครับเชิงสูอยู่ ออกมาเลยพี่น้อง นี่ โอ้โหใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ประมาณแปดขีดได้พี่น้องเอ้ย โอ้แก้วเลย แปดขีดแปดขีดพี่น้องดูนี่ นี่ อือพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวจะได้ใส่ถุงปุ๋ยกันครับ เดี๋ยวเบ็ดออกได้นี่เบ็ดทะลุครับผม ไป ใส่ถุงปุ๋ยกันเลย แก้วครับ เดี๋ยวรอครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อเลยครับ ไหนล่ะคือห่างเข้าไปล่ะ อึบอึบอึบโอ้ คันนี้ก็สายเหลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง คือว่าน้ำพัดเข้าไปนี่ เดี๋ยวดึงดูกันครับ โอ้น้ำพัดเข้าไปแล้ววะพี่น้องน้ำพัดเข้าไปยังอยู่ไป เดี๋ยวไปดูลุ่นกันต่อเลยครับ มีอยู่อีกเหลืออยู่อีกสามคัน เหลือฝั่งนู่นครับฝั่งนู่นแล้วต้อง เดินเดินข้ามไปนู่นอยู่ฝั่งนู้นครับผมไปเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีนึงครับพี่น้องครับผม อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่ ยังใจ แก้ว ครับดึงรูนี่พอดีไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ นี่รูมัน ดูอะดูรูอะ สำใจเลยพี่น้อง สมกับสมกับรูแล้วครับ ประมาณเก่าขีดหรือไม่ก็เกือบกิโลไปแล้ววะตัวนี้ครับผม ใหญ่อยู่ครับ แก้วพี่น้อง เยี่ยมเลย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนึงครับพี่น้อง เหลืออีก สองคัน ดึงมาแล้วสามได้สองเหลืออีกสองคันครับผมไปลุ้นกันครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สรุปยอด ใส่เบ็ดหาคันได้สามตัวครับพี่น้อง แล้วก็ตัวอีกตัวที่หลังก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูครับเพราะว่ามันฟังมันชันแล้วผมใส่ไอ้รูใต้น้ำครับมันลงไปถ่ายไม่ได้ครับผม ก็ดึงมาแล้ว แต่สามตัว สามตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ใส่ big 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 เลยพี่น้องเลย ครับ ใส่ big big เลย มีแต่รุ่นรุ่นใหญ่ครับ ครับผม มีแต่ แปดขีดเก้าขีด ครับพี่น้อง ไปพี่น้องจะได้เข้าบ้านครับ ครับผม จะได้ไป <coughs> ตัวนี้ใหญ่กว่าเขา ใหญ่กว่าเขาเลย ครับ น่าจะ เหยียบเหยียบสองโลแล้วครับครับผมสามตัว ไปพี่น้อง ก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปหากินทางไหนก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็จวนเวลา ด่วนไปเก็บเขาเขาได้เพราะว่าเขาโทรมาเร่งครับผมฝนมันจะตกครับเขาโทรมาเร่งให้ไปเก็บเขา ก็มาก็ แย่เอาแย่เอาได้แค่หาลูก ครับผมได้สามตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้องครับผมไปเข้าบ้านกันเลยครับครับผมสวัสดีครับ